ต่อไปจะพาเราไปบุกกรุงศรีอยุธยา พบกับกองทัพช้าง ยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนั้น ชมกันเลยครับ
เด็กจี้วันนี้ขอเสนออยุธยาเลือดพล่านศึกชิงดำเด็กจี้กับ ช้างทั้งฝูง เยอะขนาดนี้เลยล่ะใครพาเด็กจี้มาช้างก็ไม่นึกว่าจะยกมาทั้งกองทัพช้างโอ้ย เป็นร้อยเลยเนี่ย เฮ้ยสติสตาตี นายไม่เข้ากับ location กับเรื่องเลยอ่ะนี่เขาไทยแท้และนายอ่ะจีนแท้เลย
ที่วันเมื่อฉันและเธอคิดได้
อะไรวะ
แต่ฉันไหนเธอห่างฉันไป ทุกที ช่างไม่มี น้ำใจ ไอดี
จริงจังมากโอ้โห
ต่อไม่ตีสัมพันธ์ ไม่เคยเผยความ
โอ้ยตาตี
ในใจ
อยู่ดีๆมาล้อหนึ่งมิตรชิดใกล้กลางแผ่นดินอยุธยาเขาเนี่ย
หากวันใด
มันเข้ากันไหม
เผยใจ กลัวเกิดหากวันใดเผยใจ กลัวเกิด
เยอะเลยนะ เกอเลยเฮ้ยเกอ ไม่ใช่เกอตาตี ว่าแล้วก็ไปไปไปจะไปดูไหนทำอะไรก็ไป
วันละ ชื่นชีวันเมื่อฉันและเธอคิด
ไม่ต้องหันกลับมาร้อง
ห่างฉันไปทุกที
เอาเอาแวะตบผีเสื้ออีกเอาจะทำอะไรก็ทำเกี่ยวอะไรกับช้างเกี่ยวอะไรกับอยุธยา
มันไม่ใช่ผีมันเป็นแมลง
เฮ้ย ก็มันชื่อผีเสื้อเดี๋ยวปัด พอแล้วที่เรามาที่เนี่ยเพราะเราจะไปเจอสุดยอดช้างแห่งสยามเขาทำอะไรได้เหมือนคนเลยนะว่าแต่ตัวไหนอ่ะ นี่พ่อสุดยอดช้าง นี่ยังพาสุดยอดเด็กจี้มาวัดรอยเท้านายเลยนะเดี๋ยวมีแข่งขับเคี่ยวเข้มข้นกลัวที่ไหน
ลันลาลัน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 ลา
มาร้องอะไรอะไรแล้ว
ลันลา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  พี่สาวครับ
โอ
สวัส้ดีครับพี่ครับ
ยฟังฉันมั่ง วันนี้จะจัดแบบช้างชนเด็กจี้
จำน้องชายคนนี้ได้ก่อน
วัดกันไปเลยไผเป็นไผจะได้รู้ว่าสุดยอดช้างจากอยุธยากับเด็กจี้จากไหนนะ
จำได้ก็ได้ก็บอกมา ลาลา กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์
โอ้โห
มหินทรายุทธยามหาดิลก เทพนพรัตน์สถานีบุรีรมอุดมราชนิเวศมหาสถาน
เออ อะ
อมรวิมานอวตารสถิต
คือ
สักกะเตียวิษณุกรรมประสิทธิ์
เอาถึงจบเลย บอกว่าคนกรุงเทพเฉยๆก็พอเอ้าดูคู่แข่งก่อนไหมนี่ครับมิสเตอร์ปีเตอร์สุดยอดช้างอัจฉริยะผมทราบมาว่าพ่อคนนี้เขาเป็นซุปตาของที่นี่เพราะเขาเฉลียวฉลาดยอดเยี่ยมเป็นจิตรกรเป็นแดนเซอร์อีกนิดหนึ่งจะเป็นคนแล้วและเจ้าของช้างก็ท้าว่าถ้าแข่งกับเขาต่อให้เป็นคนก็แพ้ นั่นเขาว่ามางี้เซฟว่าไง
เสียเว้ยพี่จิ้มเสียเว้ยพี่จิ้ม
เสียวอะไรแล้วตาเซฟ เสียวควานครับพี่ ใหญ่เนี่ยเหรอควานโอ้โหตัวนิดเดียวเองแต่มาดดูดีมากเลยนะนี่ไปพาคู่แข่งมาแล้วนี่แหละซุปตาช้าง แพ้แพ้วันนี้นะแม่จะตีให้ตายเลย แหม ดูเหลือเกินนี่กำลังจะพาไปแข่งใช่ไหมแข่งอะไรกันบ้างเนี่ยตื่นเต้นตื่นเต้น ยังอาบน้ำก่อนเดี๋ยวไม่รอ โอ้โหเฮ้ยนักกีฬาสำอางหน้าดูโอ้โหอาบน้ำเอาจริงเอาจังครับคุณผู้ชมเพราะพ่อซุปเปอร์สตาร์ช้างเนี่ยถ้าเขาไม่สะอาดเขาไม่แข่งด้วยโอ้ยแล้วผู้ท้าชิงจากกรุงเทพไปไหนเนี่ยแอบอยู่นี่เฮ้ยแอบทำไมอะ
พี่จิ้มน้องเซฟกลัวช้างพี่จิ้มน้องเซฟกลัวช้าง
โอ้โหหัวหน้าเสียเลยอะเฮ้ยกลัวตั้งแต่ยังไม่แข่งแล้วจะกลัวทำไมไม่ได้ให้ต่อยกับเขาให้ประทันความสามารถไม่ต้องกลัว เอาแล้วโว้ยเตรียมแล้วโว้ยเตรียมอะไรเตรียมอะไร ฮะช้างท้าแข่งวาดรูปอ่ะ เฮ้ยแซบ ช้างท้าแข่งวาดรูป
เซฟวาดก็เสียได้ด้วย วาดเก่งกว่าช้างดีวาดเก่งกว่าช้างดี
โอ้โห คุยเหลือเกินตะตีถึงเขาจะเป็นช้างเขาก็มีชื่อเสียงด้านนี้นะแพ้เขาจะหน้าไปไว้ที่ไหนคุยซะจริงเอาไว้เอาไว้เอาไว้สามสี่ขวบวาดได้ขนาดนี้ก็โอแล้วนะฮ่าเป็นไงฮ่าฮ่านี่ดูซะดูซะโอ้โห ท้าทายนั่นไม่เลว มาดีฝีแปลงราบลื่น เด็กนะเนี่ย แล้วพอวาดเสร็จ
เลียโลไว้ เจ้าปีเตอร์นะเลียโลไว้ เจ้าปีเตอร์นะ
โหนี่กระแทกนี่กระแทกเหมือนอาจารย์เฉลิมชัยอ่ะอาการคล้ายกันอาจารย์เอาละเว้ยปีเตอร์เอ้ยว่าไงกลัวเลยกลัวตายเลย
เก่งกว่าอยู่แล้ว
โอ้โหภาพนั้นไม่เท่าไหร่อ่ะแต่หัวล้อเนี่ยหน้ามันไส้มากเอาปีเตอร์ตานายแล้ว เฮ้ยพี่ปีเตอร์นี่ท่าจะโม้แล้วช้างวาดรูปได้แค่